ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สถานีบริการน้ำมัน PT ให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยพลังของวันนี้ The All New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life Always Progresses ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณด้วย Mazda สาม ใหม่ Feel the Drive All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน บูสต์ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล Lamina Digital Boost Boost Up Your Life
Autobacs สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้าใช้บริการด้านไหนครับ
อ๋อ พอดีผมรถมันวิ่งมาครับ แล้วมันรู้สึกแบบอืดๆ ช่วงล่างมันแปลกๆครับ มันไม่เหมือนปกติ
ครับ ครับ
ก็ยังไงอยากให้เช็คช่วงล่างนิดนึงอะครับ
ได้ครับลูกค้าเดี๋ยวผมเช็คยี่สิบห้ารายการให้นะครับ
อ๋อดีเลยครับ
ครับผม
ดีเลยครับ
เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวนั่งรอด้านในได้เลยนะครับผมทางเรามีห้องรับรองให้ลูกค้าเนาะ
ครับผม ได้ครับผม
นะครับผมด้านในเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับลูกค้านะครับตัวนี้นะครับผมผมเนี่ยได้เช็คให้แล้วนะครับก็คือผมจะเจอลมยางนะครับที่ไม่เท่ากัน
ครับผม ครับ
เนาะแล้วก็เบรกเนี่ยจะมีฝุ่นสกปรกนะครับ
อือฮึ
ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำก็คือล้างฝุ่นเบรกทำความสะอาดนะครับเพื่อลดการมีเสียงนะครับแล้วก็เบรกไม่หนึบส่วนลมยางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเช็คเพิ่มเติมให้นะครับแต่เท่าที่ผมเช็คแล้วเนี่ยยางเนี่ยยังยังไม่เสื่อมสภาพ
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
นะครับแต่ก็ผมเนี่ยก็คือเติมลมยางให้เนาะให้เท่ากันสี่ล้อนะครับการขับขี่จะดีขึ้น
ครับผม อืม แล้วในส่วนอื่นๆนี่คือไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ หรือมีแค่ลมยางกับเบรก
ใช่ครับลูกค้าก็คือเบื้องต้นที่ช่างเช็คดูก็คือช่วงล่างปกติเนาะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะมีลมยางที่แก้ไขไปแล้วนะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับ
ครับผม ครับผม
เบื้องต้นก็ปกติครับลูกค้าสามารถใช้งานได้เลย
อ่ะ โอเคครับ ก็รายละเอียดก็ตามที่ช่างแบงค์บอกนะครับก็รบกวนทาง
ครับ
Autobacs ก็จัดการให้หน่อยละกันครับผม
ได้ครับ ครับลูกค้า
สอบถามนิดนึงนะครับ ศูนย์บริการของ Autobacs เนี่ย ให้บริการอะไรบ้างนะครับ
ครับก็จะมีอ่ายางนะครับ
ครับผม
ยางแบตเบรกโช้คครับแล้วก็จะมีช่วงล่างด้วย
อ่ะ อ๋อ
ทั่วไป
ก็คือเอาง่ายคือครอบคลุม
ใช่ครับ
เกือบทั้งรถเลย
ครับ
นะครับแล้วก็อีกนิดนึงสิครับ เดิมทีอ่ะผมคือตามความเข้าใจผมนะ Autobacs เนี่ยคือมันมาจากญี่ปุ่น แล้วก่อนนั้นเนี่ยคือ Autobacs เนี่ยจะมีพวกอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์จากญี่ปุ่นนำเข้าจากญี่ปุ่นมาจำหน่ายด้วยหลักๆเลย แต่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่ครับ
ครับผม
บางสาขาก็ยังมีอยู่นะครับ ส่วนมากจะเกือบทุกสาขาเลยนะครับมีอยู่
ก็ยังมีอยู่อ่ะใครที่ชอบแต่งรถก็ยังสามารถไป แต่ก็ต้องเป็นสาขาบางสาขาเท่านั้น ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเนี่ยจะเอารถเนี่ยเข้ามาตรวจสภาพต่างๆ นานานะครับกับทาง Autobacs เนี่ย
ครับ
ตอนนี้สาขาต่างๆ Autobacs เนี่ยถ้าเราจะมาตรวจเนี่ยไปที่ไหนได้บ้าง
ก็จะมีใน PT Station แล้วก็ศูนย์บริการรถยนต์ Stand Alone ในกรุงเทพและปริมณฑล
อือฮึ
ทั่วประเทศแล้วก็กำลังจะขยายสาขาครับ
อืมก็แสดงว่าไม่ได้มีแต่ใน PT อย่างเดียวก็มีที่เป็น
ครับ
stand alone ที่มีสาขาต่างๆ อยู่ข้างนอกปั๊ม PT ด้วย
ใช่ครับ
นะ อ๋อแล้วตอนนี้ก็กำลังจะขยายสาขาเพิ่มเติมออกไป
ใช่ครับ
นะเพื่อจะได้สะดวกกับผู้บริโภคมากขึ้นใช่ไหมอ๋ออ่ะและอีกนิดนึงนะครับศูนย์บริการของ
ใช่
Autobacs เนี่ยมีความแตกต่างจากอ่า Fast Service ของที่อื่นเนี่ยยังไงบ้างครับ
ครับ ของเราก็จะมีการอ่าบริการลูกค้านะครับ
อือฮึ
เรื่องมาตรฐานของ Japan
อือฮึ
ครับจะประมาณนี้ครับแล้วก็โปรโมชั่น
แต่เมื่อกี้ได้พูดถึงก็คือมาตรฐานของ Japan นี่ก็คือมันมันมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ครับ
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
Mitsubishi Motors.
ให้ความเร้าใจ พาเราก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
ฟังเสียงจากข้างในและมองมุมใหม่ที่เหนือกว่า
ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณกับ Mazda สาม ใหม่ Feel the Drive
ความสุขของผมอยู่ในนี้
ไปทั้งบ้านก็สนุกทั้งบ้าน
เที่ยวเดียวจบ สบายสบาย
ทีมเดียวกันจะแยกกันได้ไงใช่ไหมล่ะ
ทุกวันมีความหมายเมื่อมีเราไปด้วยกัน All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน
อะไรที่ขับเคลื่อนชีวิตคุณ พลังความมั่นใจที่ก้าวข้ามทุกอุปสรรค พลังความท้าทายที่เต็มเปี่ยม ให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยพลังของวันนี้ The All New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life Always Progresses วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ครับมาตรฐานเจแปนก็จะมีการทำงานเป็นขั้นตอนนะครับ
ครับผม
ความปลอดภัยนะครับแล้วก็เน้นการบริการลูกค้า
ครับผม อ
นะครับให้ลูกค้าสบายใจ
ืม อืม
นะครับในการใช้รถขับขี่บนถนน
อือฮึอือฮึอือฮึโอเค
นะครับ
แล้วก็ อยากให้พูดถึงอีกนิดนึงนะฮะแล้วกันส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ที่ Autobacs มีให้ครับ มีอะไรบ้างครับ
อ่าตอนนี้ของเราก็จะมีโปรโมชั่นนะครับอ่าถ้าเป็นโปรยางนะครับก็จะมีสามแถมหนึ่ง
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนทั้งร้านเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าเป็นสมาชิกของ PT Max Card หรือ Max Plus เนี่ยเดี๋ยวจะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก
อือฮึ อืม
นะครับตัวนี้ก็สามารถติดต่อหน้าร้านได้เลย
อ๋อ
นะครับ
จะอะไรก็ได้ก็คือศูนย์เปอร์เซ็นต์หมดเลย
ได้ครับแต่ว่ายอดเนี่ยต้องเป็น ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับถึงจะผ่อนได้นะครับแล้วก็อยู่ในเงื่อนไขนะครับของของทางร้านด้วย
อ๋อห้าพันบาทขึ้นไป อ่าฮะโอ้โห อย่างนี้ตอนนี้ดีเลยนะครับ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงของการเดินทางนะครับ ก็อ่ากลับบ้านต่างจังหวัดกันนู่นนี่นั่นเพราะใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ
ครับ
ก็ มี อย่างอย่างที่ผมเข้ามาตรวจเช็คฟรี ยี่สิบห้ารายการ
ฟรี ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เอาหลักๆมันมีอะไรบ้างตรวจ ยี่สิบห้า รายการครับ
ตรวจยี่สิบห้ารายการของเราเนี่ยก็จะมีนะครับเช็คแบตเบรกโช้คนะครับที่จะเดินทางไกลนะครับแล้วก็หน้าเครื่องนะครับระบบไฟนะครับแล้วก็ใบปัดน้ำฝน
อือฮึ อือฮึ อืม
นะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ
อือฮึอ่ะใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับในช่วงเดือนเมษาก็มาตรวจเช็ค ยี่สิบห้า รายการฟรีได้ที่ Autobacs นะครับอ่ะส่วนตอนนี้ผมไม่รบกวนช่างแล้ว
ครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวนตรวจ ยี่สิบห้า รายการผมให้เรียบร้อยหน่อย
ได้ครับได้
นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปรอ
ได้ครับลูกค้าเดี๋ยวเชิญนั่งรอด้านในเลย
ได้ครับ ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างครับกับศูนย์บริการ Autobacs นะครับศูนย์บริการบำรุงรักษารถยนต์แบบครบวงจรนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่รักรถทุกท่านนะครับ ก็ต้องบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับ Autobacs เองนะครับก็เป็นศูนย์บริการมาตรฐานที่มีบริการสูงนะครับรวมถึงมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับที่ทุกท่านนะครับสามารถจับต้องได้นะครับส่วนท่านใดที่สนใจนะครับจะเอารถนะครับเข้ามาใช้บริการที่ Autobacs นะครับก็สามารถมองหา Autobacs ได้ที่ปั๊ม PT Station นะครับรวมถึง Autobacs ที่เป็น Standalone นะครับก็ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับแว่วๆมาครับว่าตอนนี้ Autobacs นะครับกำลังขยายสาขานะครับไปทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็เลี้ยวเข้ามานะครับที่ Autobacs ได้นะครับก็เพียงแค่แจ้งช่างนะครับว่าอาการของท่านมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับตัวรถของท่านก็สามารถแจ้งช่างได้เลย Autobacs เองนะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆมากมายจริงๆก็ที่กล่าวไว้ตอนข้างต้นรวมถึงเดือนนี้เป็นการเดือนของการเดินทางนะครับก็ทาง Autobacs เองก็มีตรวจฟรีเช็ค ยี่สิบห้า รายการนะครับยังไงก็ก่อนเดินทางก็อย่าลืมตรวจเช็คกันได้ที่ Autobacs นะครับ ครับในส่วนของวันนี้นะครับรถผมนะครับก็ตรวจเช็คบริการเรียบร้อยนะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับไงเดี๋ยวผมวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับส่วนครั้งหน้านะครับจะมีศูนย์บริการดีๆที่ไหนมาแนะนำกันครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ